เชลซีอาจพลาดคว้ามูโกโก้หลังสาลิกาดงชิงทุ่มเงินค่าเหนื่อย สโมสรเชลซีอาจพลาดคว้าตัวยุสซูฟา มูโกโก้กองหน้าตัวเก่งของทีมเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน หลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกชิงยื่นข้อเสนอเป็นเงินก้อนโตสำหรับกองหน้าทีมชาติเยอรมันรายนี้ อย่างไรก็ตามมูโกโก้กองหน้าวัย สิบแปด ปีรายนี้เข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันของเขากับทีมเสือเหลืองโดยดอร์ทมุนด์ก็กระตือรือร้นที่จะทำสัญญาฉบับใหม่ แต่ต้องดับฝันเมื่อนักเตะรายนี้เป็นที่สนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เชลซีและบาร์เซโลนา ล่าสุดจากรายงานข่าวระบุว่า สาลิกาดงได้เจรจาเพื่อคว้ามูโกโก้แล้วโดยมีข้อตกลงการโอนฟรีหลังสิ้นสุดสัญญากับดอร์ทมุนด์แต่นักเตะรายนี้จะได้รับค่าเหนื่อยที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ หก ล้านบาทซึ่งนิวคาสเซิลได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนซาอุดีอาระเบียและค่อนข้างมั่นใจว่าเดอะแม็กพายจะสามารถเอาชนะเชลซีได้ในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้